ตามรัฐธรรมนูญอ่านรัฐธรรมนูญแล้วมาตราหนึ่งแก้ได้ แต่แก้
ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีวันนะครับ
ทหารถอยกลับกรมกองแต่ตบเท้าเป็นระยะระยะ ท่านผู้บัญชาการทหารบกยืนยันว่าท่าน step back ท่านใช้คำนี้นะครับท่าน step back ไปแล้วท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว แต่ที่ท่านพูดเมื่อวานนี้คือการยุ่งเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมด
และผมเป็นตัวแทนของทหารแล้วก็ ประชาชนที่รักชาติ ไม่ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ แต่มาตรานี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เกี่ยวกับเลือดเนื้อ ชีวิต ของบรรพบุรุษ ที่รักษาขวานทองแผ่นนี้ไว้ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีวันนะครับ
ลองไปเปิดรัฐธรรมนูญหกสิบดูสิครับ รัฐธรรมนูญหกสิบมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปด เขียนเอาไว้ว่าถ้าหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองหมวดที่สิบห้า หมวดที่หนึ่งคือบททั่วไปหมวดที่สองคือพระมหากษัตริย์หมวดที่สิบห้าคือหมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สองห้าหกวงเล็บแปดบอกว่าถ้าท่านจะแก้มาตราอะไรก็ตามในหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสิบห้า ต้องผ่านประชามติ ต้องผ่านประชามติคือผ่านรัฐสภาแล้วต้องผ่านประชามติอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นตามรัฐธรรมนูญอ่านรัฐธรรมนูญแล้วมาตราหนึ่งแก้ได้ แต่แก้ได้แล้วห้ามมีผลเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขห้ามเปลี่ยนรูปของรัฐจากราชอาณาจักรเป็นรูปแบบอื่นห้ามเปลี่ยนรูปแบบรัฐแบบรัฐเดียวไปเป็นสหพันธ์ นี่คือข้อจำกัดเท่านั้นเอง
จะแก้มาตราอะไรก็แก้ ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ ที่ไม่พูดตรงๆออกมาว่าอยากทำอะไร อยากแก้อะไร
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน การบรรยายของผมในวันนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีการบรรยายเมื่อวานนี้ แล้วสาเหตุที่ผมจำเป็นต้องออกมาบรรยายในหัวข้อนี้อย่างชัดเจนก็เพราะว่า ผมกังวลใจว่าการบรรยายของท่านผู้บัญชาการทหารบกมันจะสร้างปัญหาลุกลามบานปลายไปมากกว่าเดิม มันจะสร้างความแตกแยกให้กับคนในชาติมากกว่าเดิม ผม
จึงมีวาทกรรมต่างๆเกิดขึ้น ทุกครั้ง เอามาหวังผลทางการเมือง เอาใจเด็กๆน้องๆวัยรุ่น ไม่ต้องเกณฑ์ทหารบ้างละ ลดงบประมาณกองทัพบกลดงบประมาณกระทรวงกลาโหม จัดซื้ออาวุธทำไม หนักแผ่นดิน
ดังนั้นผมเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบกผ่านพี่น้องสื่อมวลชนผ่านพี่น้องประชาชนไปเลยครับว่า ท่านอย่ากังวลใจกับผม ท่านอย่ากังวลใจกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ท่านอย่ากังวลใจกับพรรคอนาคตใหม่ ท่านอย่ากังวลใจกับคนที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่
นะครับ hybrid warfare นั้นไม่ได้ถูกอุปโลกขึ้นมา แต่ถูกศึกษา ทำเป็นทฤษฎี จากประสบการณ์ที่ประเทศต่างๆทั่วโลกนั้น ล่มสลาย ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อวานท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านพูดถึง hybrid warfare นะครับท่านเรียกว่าสงครามลูกผสมนะครับ แต่ท่านจะทราบหรือไม่ครับว่า นานาอารยประเทศทั่วโลกเขามองประเทศไทยในยุคปัจจุบันว่าเป็น hybrid regime หรือระบอบลูกผสม หัวมังกุท้ายมังกร ผสมปนเปกันมั่วจนเป็นระบอบที่เรียกชื่อไม่ได้
ผมพูดไปแล้ว มันยังมีไอ้กลุ่มคอมมิวนิสต์ นะครับที่ไม่ได้กลับตัวกลับใจเหมือนท่านสนธิญาณ ยังมีแนวความคิด ที่จะล้มล้างระบอบ สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะคิดจะทำประเทศไทย ให้กลับมาเป็นรูปแบบเหมือนคอมมิวนิสต์
เมื่อวานนี้ถ้าเราลองดูนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านมีคำใหม่ๆเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Data Analytics ไม่ว่าจะเป็น Hybrid Warfare นะครับต่างๆเต็มไปหมดในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกพูดมาคือการพยายามนำคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามาใช้แต่วิธีคิดเนื้อในกระบวนทัศน์ของท่านเนี่ยยังอยู่ในยุคสงครามเย็นครับแนวทางความมั่นคงในยุคสมัยสงครามเย็นหรือยุคที่มีคอมมิวนิสต์ยังเบ่งบานอยู่นั้นเนี่ยดำเนินการโดยการสร้างความหวาดกลัวแบ่งแยกและปกครอง นะครับในขณะที่ความมั่นคงยุคใหม่ในนานาอารยประเทศเนี่ยเขาพูดกันถึงเทคโนโลยีครับเขาพูดกันถึงการส่งเสริมให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตมีความคิดสร้างสรรค์ ร่วมมือกันในประเทศเพื่อผลักดันแก้ไขปัญหาใหญ่ๆระดับชาติด้วยกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กัน
มันเป็นการผนวกกันของความคิดเรียกประยุกต์นะครับประยุกต์ความคิดระหว่างกลุ่มคอมมิวนิสต์เดิมที่ยังเป็น mastermind อยู่กับกลุ่มครูอาจารย์ ที่ไปเรียนที่ต่างประเทศกลับมา พวกสายจัด ไปเรียนในประเทศที่เคยมาล่าอาณานิคม ที่ยึดประเทศไทย เอาความคิดมาผสมผสานรวมกัน นะครับ เพื่อสร้าง การโฆษณาชวนเชื่อ แล้วนำแนวความคิดของตัวเองนั้นนะครับ มาทำอะไรครับมาผ่านโซเชียลทั้ง Facebook ไอ จี Twitter ไลน์ สิ่งพิมพ์ออกข่าวลวง Fake News นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เนี่ยท่านยกของท่าน hybrid warfare มีแปดข้อ hybrid regime ก็มีลักษณะอยู่แปด เรื่องนี้เหมือนกัน ข้อที่หนึ่งครับ hybrid regime เป็นเผด็จการ ที่มีการเลือกตั้ง ถ้าเราพูดถึงเลือกตั้งเราก็คิดว่าเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับแต่ไอ้ hybrid regime บอกมีการเลือกตั้งแต่ยังคงคราบไคลของเผด็จการอยู่ การเลือกตั้งกลายเป็นเพียงเครื่องมือของการสืบทอดอำนาจ กลายเป็นเครื่องประดับแต่งหน้าทาปากเพื่อไปอวดอ้างกับชาวโลกว่าประเทศไทยนั้นกลับเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยแล้ว
แต่ผมขอถามท่านว่า ปัญหาเรื่องความมั่นคง ท่านจะให้ใครแก้ นักวิชาการ หรืออาจารย์บางคน ที่คบคิด กับพวกคอมมิวนิสต์เดิม เป็น mastermind เป็นคลังสมอง ร่วมกับนักเรียนนอก สายจัดดัดจริต
ท่านอาจจะคิดว่าผมเป็นพวกซ้ายจัดดัดจริต ท่านอาจจะคิดว่า ไอ้พวกนี้ชอบแต่เรื่องราวปฏิวัติต่างๆผมไม่เถียงครับ ผมศึกษาเรื่องปฏิวัติเรื่องประวัติศาสตร์ทั่วโลกต่างๆเพื่ออะไรเพื่อเป็นบทเรียนและพิจารณาร่วมกันว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยไม่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้
หรือสุดท้าย ท่านจะเชื่อนักธุรกิจ เจ้าของโรงงาน ที่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองชีวิตไม่เคยลำบาก เหมือนพวกฮ่องเต้ซินโดรม เคยชุมนุมร่วมกับคนเผาบ้านเผาเมือง สมคบคิด กับชาวต่างชาติ ชักศึกเข้าบ้าน เจาะพฤติกรรมล้างสมองคนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นฐานให้กับตนเข้าสู่การเมือง มีพฤติกรรม ล้มล้างชาติสถาบัน
ผมศึกษาเรื่องปฏิวัติแต่ผมสนับสนุนและอยากให้ประเทศไทยปฏิรูป ปฏิรูปเพื่อให้คนในชาติได้อยู่อาศัยร่วมกัน ผมบรรยายมาในวันนี้สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนและต้องการสื่อสารไปยังผู้บัญชาการทหารบกท่านพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ครับ ท่านยอมรับความเป็นจริงเดินหน้าปฏิรูปประเทศร่วมกันพร้อมกับทุกพรรคการเมืองพร้อมกับนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งพร้อมกับคนทุกรุ่นทุกวัยคนในชาติสร้างชาติแห่งนี้ขึ้นมาด้วยประชาชน ยึดมั่นในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิและเสรีภาพ พึ่งพาอาศัยกันฉันมิตรเคารพความแตกต่างหลากหลายของคนภายในชาติมีแต่หนทางนี้เท่านั้นครับที่จะนำพาประเทศไทยออกจากวิกฤตได้ขอบคุณครับ